ครับ สวัสดีครับทุกท่านเฮียหยวนคนเดิมกลับมาอีกแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับมานากัว เอฟ ซี ต่ำ สองจุดสองห้า กินครึ่งนะครับ ยินดีกับสมาชิกที่ตามในช่อง YouTube เฮียหยวนพารวยด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอสรุปผลทีเด็ดในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี กันก่อนนะครับ เมื่อวานนะครับเฮียหยวนให้ทั้งหมด สี่ บิน มานากัว เอฟ ซี ลองที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสมอ หนึ่งหนึ่ง กินเต็มนะครับ ส่วนช่อง YouTube สกอร์ต่ำกินครึ่งนะครับ ดินาโมมิน วี พี สกอร์สูง สองจุดสองห้า นับ สาม กินเต็มนะครับ ส่วน วี พี ตัวแพ้ หนึ่งต่อเก้า เสียเต็มนะครับ สรุป การให้ทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี ในกลุ่ม วี พี ของเฮียหยวนแจกทีเด็ดทั้งหมด สี่ บิน เข้าเต็ม สอง บิน กินครึ่ง หนึ่งบิน แล้วก็เสียเต็ม หนึ่ง บิน ยังไงก็ยังบวกอยู่นะครับ ยินดีกับสมาชิกที่ตามในช่อง YouTube เฮียหยวนพารวย และกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อยากจะฝากกับสมาชิกที่อยากเข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี ตามกติกาง่ายๆนะครับ เพียงสมาชิกเล่นเว็บเดียวกับเฮียหยวน เฮียหยวนก็จะพาเข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี แล้วนะครับ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำลิงก์แปะไว้ให้แล้ว แถบสีฟ้า เพียงกดสมัครเสร็จ เฮียหยวนก็จะพาเข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี แล้วนะครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับ ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเฮียหยวนอย่างเป็นทางการ แอดลีกาแซโป เว็บฟุตบอลออนไลน์ ที่น่าเชื่อถือที่สุดและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ อย่าลืมนะครับ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิป ผมทำลิงก์แปะไว้ให้แล้วแถบสีฟ้า เพียงกดสมัครก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี มาครับมา มาอยู่แบบพี่น้องแบ่งปันทัศนะแบบตรงไปตรงมา เฮียหยวนแจกทีเด็ด วี พี ครับ ครับ วันนี้มาดูมาฟังและวิเคราะห์ตามแนวทางที่เฮียหยวนจะให้กันนะครับสำหรับวันนี้ วันนี้เฮียหยวนชอบไปทางบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีกเป็นการเจอกันของบาเต้โบริซอฟเจอเนมากอตโน บาเต้โบริซอฟทีมอันดับห้า ใน ตารางคะแนนของเบลารุสแข่งในบ้านมาสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งยิงได้หนึ่งประตูแล้วก็ไม่เสียประตู มีสี่แต้มเป็นอันดับแปดในตารางเบลารุสณตอนนี้ ส่วน เนเมน เยือนมาสามนัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองยิงยังไม่ได้แล้วก็เสียสามประตูมาดูฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดที่พวกเขาเจอกันเป็นบาเต้โบริซอฟทำผลงานได้ดีกว่าคือชนะ หนึ่งศูนย์ ชนะ หนึ่งศูนย์ ชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะ สามสอง แล้วก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ ห้านัดหลังสุดบาเต้โบริซอฟชนะถึงสี่นัดแล้วก็เสมอนัดหนึ่งไม่มีให้ไม่มีแพ้ให้กับเนเมนเลยสำหรับบาเต้โบริซอฟส่วนฟอร์มการเล่น สามนัดหลังสุดของบาเต้โบริซอฟชนะสองเสมอหนึ่งถือว่าเป็นฟอร์มอันยอดเยี่ยมของบาเต้โบริซอฟ ในช่วงต้นฤดูกาลของเบลารุส ส่วนเนเมน สามนัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งฟอร์มยังคงต้องการ การสับดุลเอ้ยขอขออภัยนะครับฟอร์มต้องการการปรับสมดุลของทีมอยู่สำหรับทีมเยือนเนเมนในวันนี้ฟอร์มการเล่นทีมเยือนของเนเมนยังไม่ดีนะครับสามนัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยเน้นออกไปทาง แพ้ซะด้วยซ้ำและก็ยิงประตูไม่ได้เฉลี่ยการเสียประตูคือเสียสามประตูเฉลี่ยคือเสียหนึ่งประตูต่อหนึ่งนัด ในฐานะทีมเยือน ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนดังต่อไปนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนให้บอลเบลารุสพรีเมียร์ลีกเตะเวลา สี่ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราบาเต้โบริซอฟเจอเนเมนกอโต้ จากแนวทางที่เฮียหยวนได้วิเคราะห์ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุด และสถิติการพบกันห้านัดหลังสุดบาเต้โบริซอฟมีผลงานที่ดีกว่า ทีมเยือนเนเมน กอโต้อย่างเห็นได้ชัดทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุน ให้กดต่อบาเต้โบริซอฟทีมเจ้าบ้านที่ราคาหนึ่งลูกเป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ มาสรุปช้าๆชัดๆกันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางในการลงทุนสำหรับวันนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวน ให้แนวทาง และการวิเคราะห์ไปทางเบลารุสพรีเมียร์ลีก เป็นการเจอกันของบาเต้โบริซอฟเจอเนเมนกอตโน เตะเวลาสี่ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรา จากแนวทางที่เฮียหยวนได้วิเคราะห์ไว้ข้างต้นแล้วฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดและสถิติการพบกันบาเต้โบริซอฟมีผลงานในบ้านที่โดดเด่นกว่า ส่วนทีมเยือนเนมาน ยังออกเยือนไม่ดีนะครับสามนัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยแถม เสียประตูและยิงประตูทีมในฐานะทีมเยือนไม่ได้เลย ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนดังต่อไปนี้ ให้กดต่อบาเต้โบริซอฟทีมเจ้าบ้านที่ราคาหนึ่งลูกเป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ ชอบไหมครับ ถ้าชอบให้กดตาม ถ้าไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ต้องเข้าใจหลักในการลงทุนด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามบริเวณด้านล่างคลิป เพื่อเวลาเฮียหยวนอัพคลิป สมาชิกจะได้นำแนวทางไปวิเคราะห์ต่อ และอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียหยวน อย่าลืมนะครับ คิดถึงการลงทุน คิดถึงเฮียหยวนนะครับ ทางเรา มีเว็บที่ตอบโจทย์ทางด้านเกม กีฬา คาสิโน ที่ครอบคลุมความต้องการของสมาชิกครบทุกด้าน สนใจในการลงทุนกับเฮียหยวนในรูปแบบการลงทุนแบบใหม่ ที่สนุกเล่นง่ายและได้รับเงินจริงๆ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิป ผมทำลิงก์แปะไว้ให้แล้ว เพียงสมัครเสร็จก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี เฮียหยวนเก็บ วี ไอ พี ที่เน้นในการลงทุนไว้ให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ยินดีต้อนรับนะครับทุกคน ขอขอบคุณแอดลีกาแซโปเว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ เว็บของเราเป็นเว็บใหญ่ อยู่กันมาอย่างยาวนาน เล่นจริงโอนไวไม่ผ่านเอเย่นเฮียหยวนดูแลสมาชิกอย่างพี่น้องทุกคนในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี วันนี้เฮียหยวนขอฝากบาเต้โบริซอฟไว้ให้เป็นแนวทาง ขอบคุณครับ